เข้าครัวกับเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่ซื้อลองกองมานะคะ แล้วทานไม่ทันวันนี้มีเคล็ดลับในการเก็บมาฝากค่ะ เจ๊กุ้งซื้อลองกองมานะคะ ตอนนี้เขาเริ่มจะร่วงแล้วล่ะค่ะ มีทั้งแบบพวงแล้วก็แบบร่วงแล้วนะคะ เนื่องจากทานไม่ทันนั่นเองค่ะ เริ่มร่วงแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ แบ่งเป็นสองกองก่อนนะคะ เราจะแยกเก็บแบบพวงกับแบบที่ร่วงนะคะ ให้หากระดาษมาค่ะ แล้วทำการห่อลองกองที่ยังเป็นพวงไว้นะคะ ทำการห่อตามภาพตามภาพนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำที่เป็นพวงมาห่อด้วยกระดาษค่ะ จากนั้นนะคะให้หาถุงพลาสติกถุงหิ้วนี่แหละค่ะที่สะอาดสะอาดนะคะ มาหนึ่งใบเลยค่ะ แล้วทำการใส่ลองกองลงไปตามภาพนี้เลยนะคะ แล้วทำการปิดถุงให้สนิทด้วยหนังยางนี่แหละค่ะ อันนี้แบบเก็บเป็นพวงนะคะ พักไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการเก็บแบบที่เขาร่วงกันด้วยนะคะ ให้หากล่องพลาสติกมาหนึ่งใบเลยค่ะ จากนั้นนะคะนำกระดาษลงไปรองที่กล่องนะคะ แล้วนำลองกองของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในกล่องได้เลยค่ะ เวลาที่เราจะรับประทานนะคะ ให้เลือกที่อยู่ในกล่องพลาสติกมาทานก่อนนะคะ เพราะว่าอันเป็นพวงเขาจะเก็บไว้ได้นานกว่าค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำการปิดฝาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถเก็บลองกองให้สดและหวานอยู่ได้ สองถึงสาม สัปดาห์เลยล่ะค่ะ หมดปัญหาทานลองกองไม่ทันแล้วนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เอากล่องพลาสติกมาทานก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ